แนะนำกันในการเจริญ ภาวนา เพื่อพวกเฮาทั้งหลาย ผู้หวังความเจริญ การภาวนาเป็นหยังจะต้องเฮ็ดต้องทำอยู่บ่อยๆ จะเข้าใจว่ารู้แล้ว การที่เฮาไปศึกษานำพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายคน ที่ยุบหนอย่างหนอ ยุบพองหรือพุทโธหรือ ดูอานาปานสติ หรือกำหนดไว้นิ่งหยังต่างๆก็ตาม การที่เราไป เข้าอบรม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮาเหมือนกับว่าไปศึกษาร่ำเรียนเรียนรู้ รูปแบบ ได้รูปแบบ อาจจะได้อารมณ์มันมาพร้อม แล้วบัดนี้เฮาก็มาทำเอง การที่เฮาได้สภาวะเอิ้นว่าเข้าถึงสภาวะนั้นแล้ว เฮาก็ควรพอกพูนบ่แม่นว่า ไปอบรมผ่านมาได้ญาณ16แล้ว ผ่าน หนอทั้ง6แล้ว ได้แล้วว่าซั่นปาถิ่มบ่แม่น การดูลมหายใจ บ่แม่นว่าดูเห็นสามฐานแล้วก็ได้แล้ว หรือดูฝึกแบบ เต็มสูบ16ขั้นตอนเป็นมหาสติปัฏฐานได้แล้ว แล้วก็ปล่อยถิ่มเซาเฮ็ดบ่แม่น ที่จริงสิ่งเหล่านี้นั้นทำอยู่เรื่อยๆแล้วๆเล่าๆไป เฮาไปศึกษามาแล้วบาดเฮาก็มาฝึกเอาเอง อารมณ์ตอนเฮาฝึกกับครูบาอาจารย์อาจจะเป็นจั่งหนึ่งอาจจะได้ระดับหนึ่งสภาวะ แต่บาดเฮาก็มาฝึกให้มันละเอียดอ่อนนุ่มไปกว่านั้น ดังเช่น มีตัวอย่าง มีพระ ครูบาอาจารย์ มาจากทางอุดร เป็น ธรรมยุตสายธรรมยุต ขออภัยถ้าเว้าถึงสายถึงหยัง สำหรับผู้บ่ มักเรื่องเว้าจั่งซี้ก็ขออภัย ยกตัวอย่างมันเว้าเรื่องบ่ดีหรือดี มาหา ลงมาเยี่ยมมาอยู่ป่าคุ้มธรรมวิเวก ก็คือว่าบวชหลายพรรษามีครูบาอาจารย์ดีพอสมควร ฝึกกำหนด จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง ต่อมาเพิ่นก็เลยมาถามว่า อาจารย์เฮ็ดจั่งใด ฝึกจั่งใดแนวใด ก็เลยว่าผมฝึกแบบหลวงพ่อสมภพ อานาปานสติ บางครั้งก็ภาวนาพุทโธ บางครั้งก็ภาวนา บางครั้งผมก็บ่ได้ภาวนา แต่ก็สำคัญคือว่ารู้ลมหายใจ แล้วก็ต่อไปก็เฮ็ดให้รู้ถึงสามฐาน แต่ก็กำหนดรู้ลมหายใจ รู้จิต รู้เวทนา รู้สภาวะอันใดเกิดขึ้น ก็เลยแนะนำเพิ่น เพิ่นนั่นก็ถือว่าฝึกนำครูบาอาจารย์มาก็ว่าเจ้าของได้ ผ่านในความคิด มันอาจารย์ก็บอกว่าผ่านแล้ว ไปฝึกมาผ่านแล้ว แต่ที่จริงมาแล้วบาดนี้ มันบ่แม่น เมื่อมาแล้วบ่ได้เฮ็ด ก็คือบ่เฮ็ด เพิ่นก็เป็นคนที่มีความรู้ มีความจำดี ก็ไปเว้าสู่พระองค์นั้นพระองค์นี้ ครูบาอาจารย์ผู้นั้นผู้นี้ฟัง ก็ว่าเจ้าของฝึกผ่านมาแล้ว แต่ว่าผมหาอาจารย์ ผมก็จะเฮ็ดนำอาจารย์ลองเบิ่ง ก็เลยว่าเอาแนะนำอานาปานสติ ฝึก ฟังปั๊บเรา โอ้ โอ้ เข้าใจ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมเฮ็ดเป็นแล้วครับ ผมเฮ็ดเป็นแล้วครับ เพิ่นก็ไปเฮ็ด ต่อมาก็หัวขวัญหมู่บาดนี้ ว่าหมู่อยู่นำครูบาอาจารย์พวกนี้ โอ้ พวกนี้อยู่นำครูบาอาจารย์ เพราะอาจารย์ซื่อๆ เนาะ บ่เข้าใจว่าเฮ็ดจั่งใด๋ สิยาก มันบ่ยากเด้ เฮ็ดอานาปานแบบอาจารย์แนะนำนี่มันง่ายตั๊วนี่พุ้นน่ะ โอ้ เฮ็ดง่ายๆ เออ ดีแล้วล่ะ หลวงพี่เฮ็ดได้ เพิ่นเป็นคนมีปัญญา เว้าปั๊บเข้าใจและเฮ็ดถูกปั๊บ แต่ว่าผัดบ่เฮ็ดต่อไปนี่นะ ก็หัวขวัญหมู่ว่าหมู่มาแล้วบ่เฮ็ด เบิ่งไปมาก็นั่งตอดเงาเบิ่งแมกเบิ่งแมกอยู่คือว่า เพราะว่าพี่น้องอาตมาฝึกก็ตื่นตี 2 ขึ้นมาฝึกกัน กลางเว็นก็ฝึกเป็นละลอกละลอกนะ ถ้าช่วงเวลาฝึกจริงๆ ก็กลางเว็นฉันอาหารแล้ว 3 โมงรวมประชุมปฏิบัติ บ่ายโมงปฏิบัติฮอดบ่าย 3 ฝึกแบบแนะนำกันแบบผู้หวังความหวังว่าให้เกิดผลนะ บ่แม่นแนะนำกันปล่อยวาง แต่ว่าก็แนะนำกันปล่อยวางทั่วไป แต่ว่าผู้ใดหวังความฝึกฝนก็แนะนำกันแบบเต็มรูปแบบ พาเฮ็ดพร้อม ส่วนมากก็มีผู้ได้ผล ถ้าเฮ็ดตาม ต่อมาหลวงพี่อาจารย์ลาวอยู่ไปอยู่มา มันบ่คือเก่า ขุ่นเคืองหมู่ เริ่มมองเห็นหมู่ว่าหมู่บ่ฉลาดบ่เข้าใจคำอาจารย์ นี่ มันเริ่มส่งจิตออกนอกแต่เจ้าของบ่ฮู้ว่าเจ้าของส่งจิตออกนอกไปเพ่งโทษคนอื่นว่าเจ้าของคนอื่นเฮ็ดบ่ได้ มาอยู่นำอาจารย์ซื่อๆ เที่ยเจ้าของสิฮู้มันเอาบ่อยู่แล้ว นะ นี่แหละเพราะฉะนั้นการปฏิบัติจังซี่แนะนำคันผู้ใดได้อารมณ์กรรมฐานสภาวะใดเกิด เข้าใจแล้วก็ให้พอกพูนพอกพูนพอกพูน พระพุทธเจ้าว่า อานาปานสตินี้เมื่อบุคคลเจริญให้มาก ทำให้มาก อยู่ มหาสติปัฏฐานทั้งสี่ย่อมบริบูรณ์ฟังเลย เจริญให้มากทำให้มากอยู่ พระศาสดาบริกล่าวว่าเห็นแล้วดาเดียวสันปล่อยถิ่มนอน ก็มีหลายคนครูบาอาจารย์หมู่คณะว่าผมเห็นมาแล้วผมผ่านมาแล้วผมฝึกแล้วแต่ข้าวผมอดข้าวอดน้ำเดินจงกรมภาวนา ไปเดินธุดงค์ แต่เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดก็แสดงว่ามันบ่ได้มันเป็นแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนะมัน เพียงแต่ไปคันเว้าภาษาหนึ่งพอจะเป็นรูปของคำถูกแล้วโอ้ยน้อว่าซั่นดีใจว่าไงผัดเศร้า คันแม่นเว้าจังนึงก็ดังไฟกำลังฮ้อนบื้อบื้อบื้อหม้อกำลังเดือดปุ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 ด เพราะว่าสุกแล้วนะ หม้อเดือดปุดปุดคือว่ามันสุกแล้วถอยไฟบักใหญ่มอดไฟถิ่มนะเอ้า บัดไปซิมเบิ่งคักบัดเบิ่งคักปลามันบ่ทันสุกแบบคล้ายๆกับปิ้งปลา ไปปิ้งปลาสั่งเขาปิ้งปลานี่เนาะเว้าถึงเห็นปิ้งปลาว่ามันสุกแล้วล่ะจนทั้งนอกไหม้ดำ เอาออกจากไฟมอดไฟถิ่ม บัดว่ายามมาเปิดเบิ่งมาเบิ่งปลาบาดข้างในมันบ่สุกบาด เนื้อในมันบ่ทันสุก สิเอาไปปิ้งก็บ่ได้บ่ทันกินแล้วบาดเพราะว่าไฟก็มอดถิ่มแล้วนะ อุปมาคือกันกับว่าผู้เคยปฏิบัติได้สภาวะ เชื่อว่าตั้งใจจริงๆได้แล้วเห็นสภาวะได้สภาวะนั้น แต่คันเฮาบ่พอกพูนมันก็หายไปโดยปริยายต่อไปก็สิได้แต่ความเว้ามาคุยสู่หมู่ฟัง ก็มีอีก อาตมาอยู่ เปิดรับเมซี่เนาะ เปิดรับเมซี่ที่เฮ็ดกุฏิพานีนไปฝึกนำหลายสมัยยังหนุ่มแน่นสมัยที่บ้านเมืองมันบ่เจริญโทรศัพท์บ่ค่อยมี เมซี่ก็มาฝึกนำเพิ่นเคยฝึก ว่าเคยฝึกมาจากแถวภาคกลางผ่านญาณ16เพิ่นว่าเพิ่นได้ญาณ16อาจารย์บอกว่าเจ้าสำเร็จแล้วได้แล้ว ได้ญาณ16เรียบร้อย มาอยู่นำ อาตมาก็สาธุอนุโมทนาก็ดีล่ะมาอยู่ เป็นบุญเป็นบารมีได้พร้อมพอกันบ่คิดว่าสิโพพิเวมาอยู่บ้านป่าขาดอน มาภาวนาก็เป็นดีล่ะเป็นกำลังใจแก่แม่ชีผู้ที่มาใหม่ พอมีแม่ชีหนุ่มแม่ชีสาวมาอยู่นำอาตมาก็รับเพราะว่าเขาก็มีความทุกข์เนาะ อันมาบวชนี่พวกมาบวชนี่พวกมีความทุกข์ แต่ทุกข์หยังล่ะมันต้องเห็นพวกนี้เห็นความทุกข์ที่ทุกคนมีความทุกข์แต่ว่าบ่เห็นทุกข์ เห็นทุกข์ประสบทุกข์แต่ว่าบ่เห็นทุกข์โดยปัญญาก็เลยบ่คิดหาทางสิออกสินะทุกข์แต่ว่าบ่ประสบ พบเจอด้วยปัญญา ก็เลยมาอยู่พยาน16แต่อาตมาก็แนะนำพระเณรอยู่เสมอเรื่องการฝึกลมหายใจดูลมหายใจสามฐานแล้วก็พาเฮ็ดแล้วก็ให้อารมณ์กรรมฐานให้กำหนดตามนำก็มี ผู้ใดคล่องแคล่วอยากจะ ฝึก อานาปานสติแล้วก็ฝึก เอิ้นว่า เพ่งกสิณนำจังซี่นะเพื่อให้เกิดข้าอยากเห็นนั่นเห็นนี่วับวับแวมแวมแน่พอฝึกบางคนบ่เห็นหยังเขาน้อยอยากเห็นนั่นอยากเห็นนี่จังซี่นะ ก็ฝึกเพื่ออยากให้เห็นก็ต้องฝึกเพ่งกสิณโดยรูปแบบ คือเคยไปฝึก นำหลวงพ่อฤาษีลิงดำจากวัดท่าซุง เอารูปแบบของวัดท่าซุงของหลวงปู่ฤาษีลิงดำมาฝึก เพื่อให้สิ้นสงสัยใน โลกทิพย์คือว่านรกสวรรค์ ก็วิธีฝึกเพิ่นก็ว่า แม่ชีน่ะมาอยู่ก็ฝึกแต่ว่ามันก็ฝึกบ่ได้ เพิ่นก็บ่ได้สามารถที่ฝึกสามารถ ฝึกแบบนั้นได้เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝึกได้ญาณ16มาแล้ว มันเลยแล้วได้แล้วเพิ่นฮู้เบิดแต่ก่อนเพิ่นฮู้เบิดเห็นเบิด เห็นนั่นเห็นนี่ก็เห็นขน้อยเห็นเบิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจารย์เพิ่น ล็อกไว้ อาจารย์เพิ่นปิดไว้เพิ่นบ่ให้เห็นเพิ่นให้ภาวนาดีแล้วล่ะสาธุเห็นก็บ่ดีดอกคันเห็นแล้วสิ้นสงสัยก็บ่มีปัญหาถ้าบ่สิ้นสงสัยก็ควรรู้ควรเห็นควรดู ถ้ายังสงสัยอยู่ควรศึกษาให้สิ้นสงสัย มันจังสิไปได้คันยังสงสัยอยู่ ถ้าบ่ฝึกเฮ็ดให้มันสิ้นสงสัยมันก็สงสัยล้ำไปมันก็บ่เจริญ ฝึกจั่งใดก็บ่ได้แต่หมู่เขามาฝึกบางคนก็ฝึกได้เห็นรู้หลายๆอย่าง เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ญาณ16มาก็สาธุนำลาว อยู่ดีๆต่อไปต่อมา เห็นผู้ชายอายุแก่กว่าเจ้าของจักหน่อยมาให้โอกาสจั่งใดได้ความคิดขึ้นมาทันที อยากสิกบัดนี้เอ้า ถ้าว่าได้ญาณ16ก็คืออยากสิก คันพาไปหันไปนี่เพราะว่าผี เปรตอสุรกายมาขอส่วนบุญ ไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ไปนอนวัดเพิ่นตื่นยามมื้อเช้ามาคุยหมู่ฟังว่าผีหลายเปรต มาขอส่วนบุญหลาย มีตั้งแต่ อันตกทุกข์ตกยากเพิ่นสิเล่าสิโตนเขา ดีแล้วล่ะเจ้ามีบุญหลายเขามาขอว่าแผ่ให้เขาเฮ็ดให้เขาเขาอยากได้หยังให้เขาโลด ดีตัวมีบุญหลาย ว่าไปไสนี่มีแต่แนวมาขอบุญเพิ่นหลาย ต่อมาบ่นานอยู่นำได้เดือนปีกว่าๆ 2 ปีก็ ไปเห็น โยม มาทำบุญแล้วเว้าถือข้อกันก็เลย ลืมญาณ16บาด สึกออกไป เอาผ้าเอาแพรมาให้แม่ชี ผู้อยู่นำขนมาให้ ว่าเพิ่นมีกรรม จึงต้องสิกออกไปใช้กรรมซะก่อน แม่มีกรรมหลายสิว่าใช้กรรมซะก่อนว่าซั่นว่าดีก็แม่นความลาวล่ะว่าดีแล้วล่ะ อันนี้คือเว้านี่บ่ได้ดูถูกเหยียดหยามบ่ได้เว้า ดูแคลน เว้าคือให้เป็นตัวอย่างว่า บางทีเฮาก็อย่าเป็นคนเช่นว่าน้ำเต็มแก้ว อย่าเป็นภาชนะที่เต็ม ศึกษาให้มันได้และหากว่าเฮาศึกษาได้ ถ้าแม่นว่าเฮาได้ญาณเฮาก็ต้อง หมั่นอบรมให้มันคล่องแคล่ว ถ้าฝึกอานาปานสติ คือว่าเจ้าของข่มกิเลสได้ที่พระพุทธเจ้าว่าอานาปานสตินี้ มีอานิสงส์มาก บุคคลใดปรารถนาว่าจิตของเรากายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากจิตของเราจะหลุดพ้น จากอาสวะคำว่าหลุดพ้นนี่อาจจะบ่ทันได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าเราว่าคือมันหลุดจากบ่วง ของความยึดถือกูตัวกูของกูให้กูหน้ากูลูกกูหลานกูสิ่งของกู มันหลุดชั่วขณะ ซ้ำนั่นก็ถือว่าเป็นอานิสงส์บ่ค่อย <coughs> พระเจ้าจึงว่ามีอานิสงส์มากเกิดความสุขในปัจจุบันและเป็นวิบากมันจะมีความสุขในปัจจุบัน ถ้าผู้ใดฝึกได้ฮอดที่เว้านี่ ม่วนนั่งสมาธิม่วนเป็นพระเป็นเณรสิบ่ไปคุยนำไผมากมายสังเกตง่าย บ่ไปถามผู้นั้นถามผู้นี้บ่ไปคุยม่วนมันสิม่วนผู้นี้สิชอบอยากไปอยู่ผู้เดียวนั่งหลับตามิ่ง หรือเดินจงกรมอยู่ผู้เดียวมันเป็นเอง แต่ว่าคันผู้ใดคำได้ส่ำหนึ่งแล้วบาดมันอยากเว้าเลยนะมันอยากไปคุยหมู่ฟัง ไปคุยไปคุยมาบัดเสียซ้ำบาดนี้ได้แต่ความเก่าว่าเจ้าของเฮ็ดได้แล้วเนี่ย เอาไปมาบ่ฮู้ว่าเจ้าของคิดหยังทำหยัง ก็เกิดปัญญาดีได้ล่ะ บัดยามสิไปผัดว่ามันเป็นผมมีกรรมผมต้องใส่กรรมก่อนผัดว่าโอ้ ดีอยู่นะไปใส่กรรมได้ ก็ดีอยู่หรอกว่า แต่ว่านี่เว้าถึงว่าเฮาคำสอนที่พระพุทธเจ้าเว้าแล้วก็แนะนำกันนี่ ฝึกอานาปานสติฝึกบ่อยๆพอกพูน ให้คิดว่าเอาคำที่ว่า ให้เป็นเสมือนเกลือรักษาความเค็ม ความดีนั้นดีแล้วอย่าประมาทในความดี ให้พยายามพอกพูนเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดฝึกไปเรื่อย มันบ่แค่นี้พระพุทธเจ้ายังว่ายังมีอีกไม่ใช่เพียงเท่านี้เพราะคำสอนพระเจ้าถึง 84,000 ธรรมขันธ์ เพราะฉะนั้นการแนะนำอานาปานสติพระพุทธเจ้าสอน เป็นหยังคือ คันเฮาไปอ่านมันมีหลายสูตร อานาปานสติสูตรพระพานุนพระสารีบุตรเว้าจังซี่ก็เป็นอีกแบบนึง คำว่าเป็นแบบนึงก็ดูลมนี่ล่ะแต่มัน มากกว่านั้นอีกสินะ ดังเช่นดูลมหายใจซื่อๆดังเช่นดูลมพร้อมกับ ภาวนาดังเช่นดูลมให้มันเห็นสามฐาน อันแบบนึงอันหลวงปู่สดวัดป่าน้ำในเกตฐานเพิ่นบาดนี้ อันนี้มันคือว่า ปัญญาคนบ่คือกัน เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้แล้วเพิ่นจังมาแนะนำเฮา หลวงปู่พุทธทาสมื่นตาดูลมหายใจมื่นตาบ่ได้หลับตา เพิ่นแนะนำ16ขั้นตอน แล้วก็เฮ็ดจังได เพิ่นต้องใช้คำว่า ทำให้มากเจริญให้มาก ซึ่งอานาปานสติอยู่ มหาสติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ เมื่อมหาสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์คำบริบูรณ์นี่หมายถึงเฮ็ดไปอีก เฮ็ดไปอีกบริบูรณ์แล้วโพชฌงค์ทั้งเจ็ดย่อมปรากฏย่อมบริบูรณ์ ถ้าฝึกแบบนี้แล้วมันเป็นมหาสติปัฏฐานสมบูรณ์แล้วกันเป็นโพชฌงค์ปรากฏเมื่อโพชฌงค์ทั้งเจ็ดบริบูรณ์สมบูรณ์วิมุตติ ย่อมปรากฏขึ้นอีกทำสองอย่างปรากฏนี่ เพิ่นบ่ได้ใช้คำว่า ส่วนมากเฮาหมู่เฮา เห็นพอส่ำหนึ่งก็ว่าเจ้าของฮู้เห็นแล้วก็โอ้ยดีใจลืมแล้วบานปาถิ่มเอาไปคุยสู่หมู่ฟัง ว่าแต่ว่าหมู่เฮ็ดบ่ได้ส่ำโต ก็บ่แม่นลางเทื่อหมู่เฮ็ดได้หลายกว่าโตก็บ่จัก หมู่อาจจะไปไกลกว่าเจ้ากว่าเฮาอีกโอ้ยคนละทีป ทว่าคิดว่าตั้งแต่ว่าเจ้าของคักที่จริงมันอาจจะบ่คัก นี่นะอันนี้เว้าสู่ฟัง แนะนำกัน เพื่อให้เกิดสติปัญญาความเข้าใจ อย่าประมาท ปัญญาเจ้าของ อย่าคิดแต่ว่าได้แล้ว บ่แม่น ตราบใดยังหายใจอยู่กิเลสเกิดขึ้นทุกมื้อ ดังเช่นกินข้าว กินอิ่มแล้ว ว่าบ่อยาก บ่โดนดอก แล้วก็หาอยากล่าอยากกินอีก มันอิ่มบ่เป็นแล้ว มันอิ่มเป็นแล้วบ่เป็นนะ อิ่มเป็นอยู่แต่แล้วบ่เป็น ตราบใดยังมีลมหายใจ เพราะนั้นตราบใดร่างกายยังมีอยู่กิเลสย่อมปรากฏเกิดขึ้น แม่นอยู่เฮาบ่เคยได้ดูได้เห็นได้ฟังได้ออกนอก เฮาอยู่ในที่สงัดสงบกิเลสอาจจะบาง แต่คันเฮาไปเผชิญโลกภายนอก ไปฮู้ไปเห็นไปได้ยิน ได้ยินมาก ความคิดก็มาก กิเลสก็มาก ถ้าบ่ไปไสอยู่แต่ในหม้อง มันก็เห็นส่ำนั้น กิเลสก็น้อยลง เข้าใจเด้ เฮาอยู่ในกลุ่มของเฮาแค่นี้ เฮาก็บ่คิดไปหลาย แต่คันไปเผชิญโลกภายนอกไปเห็นอีกแบบหนึ่งบาด กิเลสมันก็เกิดขึ้นตาม เพราะตัณหาวิภวตัณหาวิภวตัณหากิเลสกามทั้งหลายมันเกิดขึ้นเพราะหยัง เพราะตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ดังได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส นี่ ดังเช่นที่ว่าคนอยู่ในเมืองสิให้มาอยู่บ้านนอกขอกคามี อยู่ในป่าแบบหมู่เฮา เขาอยู่บ่ได้ มักอยู่ว่าโอ้ยอากาศดีบริสุทธิ์ผมชอบแบบนี้แหละ เพราะว่าให้อยู่บ่ได้พอ3มื้อเลย ชอบอยู่แต่อยู่บ่ได้ เพราะหยัง เขาเคยอยู่ในที่สบาย บาดนี้กันคือบ้านนอกขอกคามีเฮา เฮาอยู่จั่งซี้นี่อยู่ เฮาก็พออยู่ อยู่ไปฮอดจนฮอดมื้อตายผู้เฒ่า แต่ว่ามื้อใดคันไป ออกไปทางนอกไปสู่ความเจริญ มื้อนั้นละบาดนี้บ่อยากมา เห็นบ่ลูกหลานเฮาไปอยู่ทางอื่นแล้วสิบ่อยากมา บ่อยากกลับมา ม่วน ไปเรียนเฮียนหนังสือแล้วไปอยู่ในเมืองแล้วบ่กลับมาแล้วปาอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ถิ่ม อันนี้เป็นข้อแนะนำเว้าสู่กันฟัง ต่อไปก็เจริญสมาธิดูลมหายใจ